ยุบแต่ระงัว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพา ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมที่แห่งหนึ่งในกลางเมืองชัยภูมิ ซึ่งเป็นที่ที่สวยงามและมีประวัติ อันยาวนานนะครับ ดินแดนแห่งนี้ในอดีตคือดินแดนของอาณาจักรล้านช้างในเมืองชัยภูมิ ที่นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณ จังหวัดชัยภูมิเฮือนคำมุ เป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมนะครับ อย่างสถาปัตยกรรมที่เราจำลองมาสิ่งแรกนะครับ ก็ตรงนี้ครับเขาเรียกว่ายุ้งข้าวอีสานนะครับ ในอดีตความเป็นยุ้งข้าวนะครับ ข้างบนเราจะเก็บข้าวใช่ไหมครับ ข้าวเป็นของที่มีคุณกับมนุษย์เรา เพราะคนไทยเราเองทานข้าวใช่ไหมครับ เราก็จะเอาข้าวไว้ข้างบนบ้านนะครับเขาเรียกว่าลักษณะของสถาปัตยกรรมตัวนี้เขาเรียกว่าเล้าต่อตูบนะครับคำว่าตูบภาษาอีสานก็คือที่อยู่อาศัย ในอดีตข้างบนเก็บข้าวข้างล่างอยู่อาศัย แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เราได้แนวคิดจากการที่มีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านเคยตรัสไว้ว่าอยากให้พวกเราเอาสิ่งดีงามในอดีต มาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับปัจจุบัน ส่วนถัดมานะครับที่เราทำด้านหลังถ้ามองไปนะครับก็จะเห็นนะครับก็จะมีนะครับเรือนพักนะครับเรือนพักเราก็เป็นที่จำหน่ายสินค้าที่เป็นของที่ระลึกนะครับเป็นของที่มีจากทั้งโครงการศิลปาชีพและของชาวบ้านที่นำมาฝากวางขายนะครับเราจะมีจำหน่ายอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับแล้วที่เห็นตรงนี้คืออะไรท่านอาจจะสงสัยตรงนี้เราเป็นการจำลองประตูวังพระนารายณ์มาบางส่วน อาจจะสงสัยว่าทำไมชัยภูมิมันเกี่ยวอะไรกับกับวังพระนารายณ์นะครับก็ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ดินแดนอาณาจักรล้านช้างนะครับ กับดินแดนของ อยุธยาคือดินแดนที่ติดต่อกันนะฮะ เราก็เลยจำลองให้เห็นว่า นี่ฮะ พระนารายณ์มหาราชท่านคือพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในสมัย กรุงศรีอยุธยา แล้วมีเขตรอยต่ออยู่ที่ ทุ่งดอกกระเจียวหรืออำเภอเทพสถิตของเราเราก็เลยให้เห็นว่าในอดีตดินแดนลานช้างกับดินแดนของศรีอยุธยาคือดินแดนที่ติดต่อกันมีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ต่อกันนะฮะอย่างที่เราบอกว่าข้างหลังนั่นคืออะไรนี่เราจำลองสิมโบราณนะครับแล้วก็หอแจกโบราณหอแจกก็คือศาลาการประเรียนปัจจุบันนี้นะครับเราก็เอาไว้ใช้เป็นการจัดนิทรรศการจัดแสดงงานศิลปะหมุนเวียนนะครับทั้งห้องศิมนะครับและก็หอแจกนะฮะนี่คือศิลปะวัฒนธรรมที่เราจำลองเลียนแบบแบบลานช้างในอดีตนะครับแต่มีความร่วมสมัยอยู่ในตัวนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับปัจจุบันครับ เนี่ยในส่วนนี้นะครับด้านหลังของผมนี้นะครับคือพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิเฮือนคำมุนะครับซึ่ง เราเองนะครับก็เป็นที่ ภูมิใจที่ มีโอกาสได้รับใช้เบื้องยุคลบาทของพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านได้เสด็จมาเยี่ยมเราเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับมาชมผ้าโบราณในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับซึ่งท่านตรัสว่า เราต้องช่วยกัน รักษาสิ่งดีงามพวกนี้ไว้ทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณเปรียบเสมือนเบ็ดที่เอาให้กับ ชาวบ้านไปต่อยอดในการทำเป็นอาชีพเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมว่าในพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเชิญชมด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะพาย้อนรอยนะครับตามรอยเบื้องยุคลบาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่ท่านเสด็จมาเยี่ยมพวกเราณที่แห่งนี้นะครับซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่การจบแต่เป็นการเริ่มต้นในการทำงานที่จะต้องทำอีกต่อไปเพื่อประชาชนทั้งในจังหวัดชัยภูมิเองและประชาชนนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่จะมาที่นี่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับ ทุกคนนะครับ โดยเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าเยี่ยมชมเราให้เยี่ยมชมฟรีเพื่อให้เกิดประโยชน์กับมวลรวมกับประเทศชาตินะครับถ้าเราเก็บ ค่าเข้าชม ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท คนที่เขาไม่มีสตังค์เขาก็ไม่มีโอกาสได้มา กลุ่มเป้าหมายหลักของเราที่แท้จริงก็คือผู้ที่ประกอบอาชีพในการทำผ้าไหมคนพวกนี้บางครั้งเขาไม่มีสตังค์เขามีฝีมือแต่เขาไม่มีสตังค์นี่คือเป็นประเด็นหลักที่ ผมไม่อยากจะเก็บค่าเข้าชม เพราะว่าถ้าเก็บแล้วคนกลุ่มนั้นเขาจะไม่มีโอกาสได้มาเลยนะครับ เราเลยทำเป็นวิทยาทานให้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณครับ ส่วนแรกนะครับเราก็จะเห็นนะครับในส่วนของอ่าเครื่องใช้นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและก็สมเด็จพระพันปีนะครับที่เคยมาเยี่ยมชมเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับเป็นการเสด็จแปรพระราชฐานทั่วภาคอีสานนะฮะเราชาวชัยภูมิเองก็มีโอกาสที่ได้รับใช้นะครับเราก็มี ของที่พระองค์ท่านเคยได้ใช้และอีกส่วนหนึ่งก็คือในด้านนี้ก็คือของใช้ของ เครื่องใช้ที่เป็นถ้วยชามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านเคยเสด็จที่จังหวัดชัยภูมิในหลายครั้งและเราเองมีโอกาสได้ถวายงานจึงเอามาจัดแสดงให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยว่า มีคุณค่าอย่างไรจึงทำให้เราสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ท่านทรงมาเยี่ยมพวกเราเราจึงได้จัดแสดงนิทรรศการไว้ให้ทุกคนได้ชื่นชมด้วยกันนะครับ ครับในส่วนของผ้าชิ้นแรกผ้าชิ้นนี้คือ หลายคนอาจจะสงสัยว่าคือผ้าอะไรผ้าผืนนี้นะครับคือผ้าคลุมหีบศพของชนเผ่ากระตูหรือที่ เขาเรียกว่าอยู่ที่บ้านเมืองเซกองนะครับแถวจำปาสักคือลาวใต้จริงๆแล้วถือว่าเป็นผ้ามงคลเพราะว่าเขาใช้สำหรับคลุมหีบศพของ บรรพบุรุษของเขาเมื่อเขาเอาไป ฝังแล้วเขาก็จะเก็บผ้านี้มาไว้เพื่อที่ว่าเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษในการที่จะนำไปทำบุญกับเขานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลเราถึงเอามาไว้เป็นชิ้นแรกที่โชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่า ผ้านอกจากจะเป็นเครื่องใช้แล้วยังมีสัญญาหรือมีสื่อในเรื่องของความเชื่อเป็นตัวแทนของ บรรพบุรุษเป็นตัวแทนของสิ่งดีงามนะครับ เราจะพาไปดูผ้าที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือประมาณ ห้าพัน กว่าปีที่แล้วนะครับที่พบในจังหวัดชัยภูมินะครับ จากกำไลชิ้นเล็กๆตรงนี้นะครับซึ่งใครจะรู้ว่ามันมีผ้าโบราณแฝงอยู่ในกำไลสำริดชิ้นนี้นะครับนี่ครับจากที่เราได้ เอามาขยายให้เห็นจะเห็นลายผ้าเล็กๆที่เกาะอยู่กับบนสนิมเหล็กนะครับ จากชิ้นของกำไลแล้วก็มาเป็นตรงนี้เทียบเคียงกับ วัตถุโบราณที่เราเห็นในส่วนนี้คือของของบ้านเชียงคืออยู่ในยุคเดียวกันนะครับซึ่งเราจะเห็นว่ามีลักษณะของแวดินเผาซึ่งเป็นตัวที่ใช้ลูกถ่วงในการปั่นด้ายเพื่อให้เป็นเส้นเนี่ยนะครับเส้นฝ้ายจากฝ้ายที่เป็นเป็นดอกฝ้ายแบบนี้นะครับ เราจะเอามาตีเกลียว เพื่อให้เป็นเส้นด้ายแบบนี้นะครับทำอย่างไรก็ต้องใช้แวดินเผาตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการลูกถ่วงเพื่อตีเกลียวให้ให้เส้นด้ายเขามีความสม่ำเสมอนะฮะซึ่งว่าลักษณะของการทำผ้าจากที่เราไปศึกษาไปดูข้อมูลจากบ้านเชียงเป็นลักษณะเดียวกันสันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ในช่วงของ ห้วงเวลาเดียวกันคือประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว มนุษย์เราตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้วนะครับมี มีความพัฒนาการในเรื่องของการใช้ผ้า มาอย่างยาวนานซึ่งถ้าถามว่าเราเคยเจอผ้าครั้งแรกในโลกที่เก่าแก่ที่สุดเราเจอที่ไหนเราเจอที่ประเทศตุรกีนะครับเส้นใยที่เจอครั้งแรกก็คือเป็นเส้นใยที่ทำจากพืชซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเส้นใยจากต้นกัญชงแล้วที่เก่าที่แก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราพบก็คืออยู่ที่บ้านเชียงนะฮะและหลักฐานใหม่ที่เราเจอก็คือที่นี่นะครับที่ชัยภูมิมีชนเผ่าโบราณอยู่ชนเผ่าหนึ่งนะครับซึ่งอาศัยอยู่ในเทือกเขาก็จะพบกับ ชนเผ่าชนเผ่านี้นะครับเขาเรียกว่าชนเผ่ายักกุ้นนะครับ ชนเผ่ายักกุ้นเป็นชนเผ่าโบราณที่มีหนึ่งชนเผ่าในดินแดนของเมืองชัยภูมินะครับเขาเป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาไทยกระไดนะครับเป็นกลุ่มภาษาหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถือว่าเป็นกลุ่มของภาษาลาวกลุ่มหนึ่งนะครับ
ยุคแต่ละงัว
หมอกกล้าวนุ่งฟ้ากูอีก
ชนเผ่ากลุ่มนี้นะครับเขาจะไม่นิยมในการทอผ้าใช้เองแต่เขาจะนำของป่านะครับลงมาแลกของแล้วก็เอานำแลกผ้านะครับแล้วเอาไปประดิษฐ์เป็นเสื้อผ้าที่เขาใส่นะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะแล้วนี่คือผ้าเก่าเสื้อเก่าซึ่งอายุร้อยประมาณร้อยกว่าปีนะครับของคนคนเผ่ายักกุ้น หรือชาวบนนะฮะเขาจะนำ ผ้ามาปักเป็นลวดลายต่างๆถ้าเห็นอย่างข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าลายดอกยางนะครับต้นยางนานะครับแล้วอันนี้เขาก็เรียกว่าลายดอกมะเขือนะครับรายละเอียดจะละเอียดมากซึ่งเป็นเสน่ห์ของชนเผ่ายักกุ้นนะครับ
จากวิธีเคยดู
อื ม เงียบออกมาปางก็จะได้ติดตะกอกว่ะ ปะวิ่ง
จะเมียม
อ่า
อาจารย์จะเมียม
เออก็ มอบเกล้า มอบ อร่อยว่ามอบ เออถามว่ามอบเกล้าอร่อยไหม
ส่วนเรื่องของลวดลายผ้าที่เกิดขึ้นใน ในโลกนี้นะครับมันเกิดมาจากสามส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งเกิดจากจินตนาการของผู้ทอเกิดจากความเชื่อและเกิดจากวิถีชีวิตนะครับ อย่างเรื่องผ้าลายนาคนาคมีความสำคัญยังไงกับ คนนะครับในดินแดนล้านช้างโดยปกติคนในตระกูลไทยลาวเขาเชื่อว่า พญานาคเป็นต้นตระกูลของเขานะครับเขาจึงเอานาคลายนาคมารวมไว้ในผืนผ้าถ้าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาก็คือนาคจะอยู่ในผ้าปลกผ้าคลุมหัวนาคหรือจะอยู่ในช่อฟ้าซึ่งอยู่บนหลังคาโบสถ์เขาเชื่อว่านาคจะเป็นผู้ปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาและตัวเราจึงมีผ้าลายนาคเกิดขึ้นนะครับอยู่ในผืนผ้าของคนลาวในตระกูลไทยลาวของดินแดนลานช้างรวมถึงจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ด้วยครับ นี่เราจะเข้าสู่ ผ้าที่มาจาก ดินแดนลานช้างนะครับที่เราได้เห็นนี่นะฮะความเป็นอาณาจักรลานช้างกับสยามมีความเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตนะครับมีการทับซ้อนทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัยนะครับในอดีตของลานช้างจะมีเมืองหลวงเมืองหลวงพระบางนี่เป็นเมืองที่สวยงามจนปัจจุบันนี้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะครับการทอผ้าด้วย ทองคำนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากนะครับ ภาพที่เราพบหลักฐานชิ้นแรกของลานช้างที่เราเห็นสตรีอยู่ท่านหนึ่งนะครับคือพระนางแก้วพิมพาท่านจะใช้ผ้าของจีนมาทอเป็นลวดลายที่สื่อถึงสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นลายนาคลายมังกรนะครับสื่อให้เห็นถึงอะไรในอดีตนะครับพระองค์ท่านใช้ผ้าจีนมาทำเป็นผ้าสิ้นเนื่องจากว่า ให้ได้เห็นว่าพระองค์ท่าน มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอาณาจักรจีนเพื่อป้องกันไม่ให้อาณาจักรอื่นๆมารุกรานตัวเองจึงใช้ผ้าจีนมาทำเป็นผ้าสิ้นนะครับและก็สำคัญที่สุดก็คือมีการนำทองคำนะฮะมาตกแต่งเป็นผ้าสิ้นซึ่งทองคำในอดีตเป็นสิ่งที่หายาก ก็เอานำมาตกแต่งไว้ที่ผ้าสิ้นเพื่อให้สื่อถึงว่าความมีอำนาจความเจริญรุ่งเรืองความยิ่งใหญ่นะฮะลักษณะของการปักหรือการทอลวดลายผ้าของของในอดีตของกลุ่มผ้าในอาณาจักรล้านช้างนะครับก็จะมีการใช้ทองคำเข้ามามีการจกลายการขีดลายการปักลายนะฮะ นี่คือเสน่ห์ของลายผ้าที่เกิดขึ้นในอาณาจักรล้านช้างในยุคแรกนะฮะและถัดมาก็จะมี สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเราก็จะพบผ้าโบราณซึ่งเป็นลักษณะการนุ่งสิ้นแบบสิ้นขวางการนุ่งสิ้นขวางนี้โดยปกติแล้วคนล้านช้างจะไม่สวมใส่คนล้านนาจะใส่สังเกตคือเราไปเห็นทางเหนือของเรานะฮะจะใส่สิ้นขวางแต่ถ้ามาทางอีสานหรือทางลาวจะใส่สิ้นขั้นที่เป็นแนวตั้ง ด้วยเหตุผลที่ว่าในอดีตสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชท่านปกครองสองอาณาจักรคือพระนางจิรประภาซึ่งเป็นผู้ปกครองอาณาจักรล้านช้างเป็นสมเด็จยายของพระองค์ท่านนะครับแล้วท่านจึงได้ปกครองทั้งล้านนาและล้านช้างแล้วก็สันนิษฐานว่าผ้าที่เราพบที่เป็นสิ้นขวางในอาณาจักรล้านนาก็คือเป็นผ้าของพระมเหสีของพระองค์ท่านที่มีการได้รับอาจจะได้รับพระราชทานหรืออิทธิพลจากล้านนาเข้ามาสู่ล้านช้างซึ่งแสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสองอาณาจักรเพราะเรามีดินแดนที่กว้างขวางและต่อมายังสื่อถึงเรื่องสัญญาในด้านของสัญลักษณ์ในเรื่องของความมีอำนาจความยิ่งใหญ่ของผู้สวมใส่นี่คือเสน่ห์และประวัติศาสตร์ของผ้าที่เราได้พบในผืนผ้าสิ้นที่เราเจอในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ทีนี้ในกลุ่มที่เราจะพาชมในกลุ่มต่อไปก็คือ กลุ่มนี้นะครับ จะเป็นกลุ่มผ้าของคนปกติ คือด้วยพระยาภักดีชุมพลหรือเจ้าพ่อพญาแลซึ่งเป็นผู้สร้างเมืองชัยภูมิคนแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกท่านเป็นชั้นข้าคำว่าข้านี้ลาวจะแบ่งวรรณะออกเป็นทั้งหมดสี่วรรณะมีวรรณะขุนคือกษัตริย์ราชินีราชินีกูลแล้วก็วรรณะของราชก็คือราษฎรแล้วก็วรรณะของข้าข้าราชการ แต่กลุ่มของท่านพระยาภักดีชุมพลที่เข้ามานี่เขาเรียกว่าข้าคำว่าข้าในที่นี้หมายถึงข้ารับใช้ ราชสำนักคือรับใช้กษัตริย์คือในอดีตพระยาภักดีชุมพลหรือขุนแรงนะครับท่านเป็นข้าราชการในสำนักเจ้าอนุวงศ์ที่เวียงจันทร์และต่อมาท่านก็มีการย้ายถิ่นฐานนะย้ายรกรากมาอยู่ที่เมืองชัยภูมิและภรรยาของท่านก็คือท่านท้าวบุญมีซึ่งเป็นผู้พาชาวชัยภูมิทอผ้าได้สวยงามก็จะมีผ้าลักษณะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายให้เห็นนะส่วนที่เห็นของลวดลายที่พบนี้จะเป็นหมี่ขั้น นะสังเกตง่ายๆผ้าสามผืนนี้นะครับจะเป็นผ้าของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะครับดูที่หัวซิ่นจะเป็นหัวซิ่นสีแดงลวดลายจะไม่มีมากจะเป็นลายหมี่ขั้นเรียบๆซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับก็จะมีลวดลายของผ้าที่เยอะหน่อยมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพื่อดูอะไรดูถึงว่าผู้หญิงคนนั้นมีความขยันหมั่นเพียรหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผ้าของผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับนี่ฮะผ้าของผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานก็คือลักษณะผ้าจะเป็นแบบนี้ จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพื่อสื่อให้เห็นถึงว่าผู้หญิงคนนั้นมีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรในการทำงานนะฮะ นี่คือเสน่ห์ของผ้าไทยเมืองชัยภูมิที่เกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีส่วนหนึ่งนะครับอยากให้ชมก็คือผ้าผืนนี้นะครับคือผ้าซึ่งไม่ใช่ผ้าเก่าแต่เป็นผ้าใหม่วันที่พระกนิษฐาธิราชเจ้าท่านได้เสด็จพระดำเนินมาทอดพระเนตรท่านได้ทรงตรัสถามว่าอันนี้ใช่ผ้าใหม่หรือไม่ข้าพเจ้าก็ได้บอกว่านี่คือผ้าใหม่พระเจ้าค่ะเนื่องจากว่ามันมาจากผ้าผืนนี้เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ นะฮะ ก็คือ ชาวบ้านที่มาที่นี่นะครับแล้วเขามาเห็นลาย นี่ฮะสังเกตไหมครับมันจะเป็นลายลายเดียวกันเขามาขอถ่ายลายไปเพื่อที่จะเอาไปทอด้วยเขาบอกกับผมว่า เขาไม่มีอาชีพแต่เขาทอผ้าเป็น เขาอยากได้ลายผ้าพวกนี้ไปทอผ้าเพื่อเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวเขา เมื่อเขาทอเราก็อนุญาตให้เขาเอาเอาไปทอเมื่อเขาทอเสร็จแล้วเขาไปจำหน่ายเขามีรายได้เลี้ยงครอบครัวเขานึกถึงเขาเอามาฝากเขาบอกว่าอาจารย์ ได้ทำแล้วเกิดเป็นอาชีพจึงอยากเอาผ้ามาขอบคุณอาจารย์ผมถึงได้เอาวางไว้ในพิพิธภัณฑ์ให้เห็นว่าเนี่ย ที่เราทำทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือเบ็ด ที่เราเอาให้ชาวบ้าน ไปต่อยอดในการทำเป็นอาชีพเมื่อไหร่เราให้ แค่เหยื่อเขาเมื่อเขารับประทานเสร็จปุ๊บมันก็หมดแต่ถ้าเราให้เบ็ดเขาก็จะรู้จักในการหาปลานี่คือประโยชน์ของพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณชัยภูมิแห่งนี้ครับ